ไงสามสี ฮะ อะไร ไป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  โอ้ดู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  ไปไปใส่ไปใส่ไปใส่เอาไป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 พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเจ้าอ้วนนี่ โอ้ย มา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 พูดอ่ะพูดอ่ะมาทาก้อนหมูต้องกินก้อนหมูเลย อ้วนเอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กระโพดกระกายซะ เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนอาหารเม็ดใกล้ละใกล้ละใกล้สิได้ สั่งมาอีกละ มาทาก้อนหมูเดี๋ยวนี้ ดูละ อ้วนก็หมูกินเก่งก็หมู ไม่อ้วนได้จังได้ เบิดล่ะ หมดละเดี๋ยวสุดท้าย นะ เบิด เทเลยหมดเดี๋ยวเด้อบาทนี้ น้องห้องกินได้หมดแล้วได้กินเท่านั้นก็เบิดแล้วได้บาทนี้ยังหันได้ไปซื้อ นอนรอนอนรอ นอนรอเด้อสามสี่ นอนรอกินนะครับนอนรอกิน ให้เจ้าอ้วนกินก่อน เจ้าอ้วนกินก่อน ฟังเสียงกินเพิ่นอ้วนตุยนุ้ยเลย ไปละ นอนรอ ไปก่อนเด้ออ้วนเด้อไปกินข้าวกินปลาก่อนคนก็หิวคือกัน บ่แม่นแต่หิวจะอ้วนนี่จะอ้วนจะอ้วน อ้วนตุ้ยนุ้ยเลย นั่นสามสี่ กินเอากินเอา อย่าทะเลาะกันได้